สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มาดื่มกาแฟยามเช้า ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยามเช้ากันทุกวันเลย ยามเช้านะคะ เติมสิ่งดีๆให้ชีวิตทุกๆวัน แล้วก็คนที่ ทานเจนะคะ ก็ดื่มกาแฟนี้ได้นะ เพราะว่า เขาไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมที่ทำจากเนื้อสัตว์นะคะ ครีมเทียมเนี่ยเป็น ครีมเทียมที่สกัดจากถั่วเหลือง แล้วก็สารให้ความหวานนะคะ ก็คือซูคราโรสนะ ตรงโต๊ะพี่นุชเนี่ยไฟมันเสียนะคะ ไฟมันเสียดวงหนึ่งมันก็จะ อึมครึมหน่อยนะ เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เพราะอะไรเวลาที่ มีรถมาจอดด้านหน้าเนี่ย แสงมันก็ตกกระทบเข้าหน้าพอดี หน้าก็จะ ขาวหน่อย <laughs> พอรถออกไปก็หน้ามืดเหมือนเดิม อรุณสวัสดิ์จ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ มาดื่มกาแฟกันจ้า เติมน้ำอีกหน่อยน้ำน้อยไปนิดนึง สวัสดีค่ะน้องนี ตอนนี้อยู่นครปฐมหรืออยู่ไหนคะ อากาศเป็นไงบ้าง อยุธยาเมื่อวานหนาวมาก วันนี้ค่อยชั่วเหมือนอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าพี่นุชก็ยังสระผมไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าน้ำหนาวมากอะเหมือนแท้ง มันอยู่ ใต้ดินมั้งมันน้ำมันเย็นมากเลยอะแล้วก็ที่ ห้องน้ำพี่นุชไม่มีไอเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่นอะ หอมหอมอร่อยถูกใจมากเลยค่ะ คือ มีสมุนไพรหลายชนิดแต่ว่า มีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆอ่ะมันกลิ่นจะไม่ได้ฉุนเหมือนกับบางแบรนด์ที่พี่นุชเคยเจอมา ก็คือจะมีกลิ่นแบบค่อนข้างแรงมากเลย แล้วก็เวลาที่ชงอ่ะถ้าเกิดว่าอยู่แบบมีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยอายเลย <laughs> เพราะว่าเขาจะถามว่ากินอะไรอ่ะทำไมกลิ่นแบบโอ้แรงมากอะไรอย่างงี้เนาะ แต่อันเนี้ยก็คือมีกลิ่นหอมของกาแฟ นะคะ แล้วก็ ดื่มง่าย ตอนแรกๆเลยที่พี่นุชดื่มอ่ะพี่นุชรู้สึกว่า มันไม่หวาน เพราะว่าเราเคยกินแต่กาแฟแบบหวานๆมันๆใช่ปะพอมากินตัวเนี้ยแรกๆอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่หวานอ่ะแต่พอกินไปกินไป หวานเฉย <laughs> กลับมาหวานเฉยก็คือพอไปกินกาแฟ วันไหนที่แบบว่าอากาศร้อนๆอยากกินกาแฟเย็นใช่ไหมก็ไปสั่งกาแฟเย็นตามร้านอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันหวานแสบคออ่ะก็ ไม่อยากกินแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะมันหวานแสบคอแล้วอ่ะติดกาแฟนี้ไปแล้วอ่ะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะอยุธยาบ้านพี่นุชเนี่ยตลาดแกนที่พี่นุชอยู่เนี่ย ห้อมล้อมด้วย <laughs> ห้อมล้อมด้วยคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ติดไวรัสโควิดไปแล้วอ่ะ ก็คือที่เขาตรวจเจอก็จะมีที่สินทิวา แล้วก็ที่ <coughs> ตลาดเจ้าพรม ตอนนี้ตลาดแกนเนี่ยกำลังป้องกันเฝ้าระวังกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพี่นุชทำร้านอย่างนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองด้วยการที่ทำให้ เราแข็งแรง ต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจากผลการวิจัยผลงานวิจัยเนี่ยคือ คนที่ติดโควิดอ่ะติดได้ทุกระดับอายุ แต่ว่าคนที่เสียชีวิตจริงๆแล้วอ่ะที่เขาเจอที่เขาวิจัยอ่ะก็คือว่า เป็น บุคคลที่อยู่ในกลุ่มบอบบางหมายความว่า เป็นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างคนไทยที่มีโรคประจำตัวของคนไทยเลยก็จะเป็นพวกเบาหวานความดันไขมัน อุดตันในเส้นเลือดอะไรเงี้ย ก็คือ พี่นุชก็เคยเกือบที่จะเข้าสู่วังวนตรงนั้นที่จะต้องแบบว่ากินยาจากหมอตลอด จนกระทั่งพี่นุชมาเจอกาแฟตัวเนี้ย ถ้าสำหรับตัวพี่นุชนะช่วยชีวิตไว้เลยไม่งั้นทุกวันนี้พี่นุชคงต้องไป น่าจะแบบเดือนอย่างน้อยๆเนาะก็เดือนละครั้งหรือว่า3เดือนครั้งที่จะต้องเสียเวลาไปนั่งรอหมอตั้งแต่ตี 5กว่าจะได้กลับบ้านเที่ยงบ่ายเท่าที่พี่นุชเห็น คนแถวบ้านหรือว่าญาติพี่นุชนะที่ว่าเขามีภาวะตรงนี้แล้วก็ต้องกินยาตลอดควบคุมอยู่ตลอดถ้าไม่งั้นก็คงไม่ได้ถ้าไม่เจอกาแฟตัวนี้นะพี่นุชคงไม่ได้มานั่งชิลสบายแบบนี้แล้วล่ะต่อคงจะต้องนั่นแหละ เสียเวลาชีวิตไปนั่งรอยาเสียเวลาชีวิตไปนั่งตรวจร่างกายอันนี้ก็คือ สำหรับตัวพี่นุชเองนะประมาณ6เดือนพี่นุชจะไปตรวจครั้งหนึ่ง หรือถ้าขี้เกียจจริงๆก็ปีละครั้งเพราะว่าประกันชีวิตที่พี่นุชทำอยู่อ่ะ เขามีโปรให้ตรวจฟรีพี่นุชว่ามันดีนะเราก็เช็คร่างกายตัวเราเองบ้างเนาะเพราะว่า บางทีบางครั้งด้วยชีวิตที่เราทำงานแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่า เราจะ เลือกกินอะเราเลือกกินได้ไม่มากนักเรามีตัวเลือกในเรื่องของการกินได้ไม่มากนักซึ่งการกินอะมันสำคัญกับชีวิตเรากินอะไรเข้าไป ร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราพอที่จะเลือกสิ่งดีๆได้ก็เลือกสิ่งดีๆไปหน้า <laughs> ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย หน้ายังเปื่อยอยู่เลย เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวขอแต่งหน้าไปด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะพี่นุชไม่กล้าที่จะเปลือยหน้าลงมาร้านแบบอย่างนี้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำเกี่ยวกับความสวยความงามแต่หน้า <coughs> ตัวเองไม่พร้อมที่จะแบบโชว์ชาวบ้านเขาอะ ตอนนี้ก็ สบายใจแล้ว <laughs> ลูกค้าเข้ามาก็สามารถที่จะรับลูกค้าได้เลยเนาะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างดูในกล้องอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนว่าซีดๆใช่ปะแต่ถ้าดูข้างนอกก็ปกติธรรมดานะเป็นหน้าขาวๆใสๆธรรมดาไม่รู้ว่าทำไมเวลาแบบอยู่ในกล้องแล้วมันดูเหมือนซีดเนาะขนาดว่าเป็นคนมีคิ้วนะ เข้าใจแล้วเมื่อก่อนเนี้ยก็คือว่าดูไลฟ์สด มีคนรู้จักคนนึงเขาไลฟ์สดขายของ เวลาก่อนที่เขาจะไลฟ์สดอ่ะ เขาจะแต่งหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร แต่งหน้าแบบเยอะมากอ่ะแต่งหน้าแบบเข้มอ่ะเข้มมากอ่ะพี่นุชก็จะงงว่าหุ้ยทำไมจะต้องแต่งหน้าขนาดนั้นทำไมจะต้องแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแป้ง มันจะขาวๆหน่อยนะแต่ว่าพอทาไปสักพักหนึ่งมันก็จะกลืนไปกับผิว ก็คือสงสัยว่าทำไมเขาจะต้องแบบแต่งหน้าให้มันแบบ ขาววิ้งอะไรแบบ ต้องแต่งหน้าเข้มอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งจะมาเข้าใจพอตัวเองไลฟ์สดบ้างอ่ะคือเวลาที่เปิดกล้องออกกล้องแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าเลยมันจะดูซีดมาก หลายคนนะหลายคนอ่ะ ที่ ถามพี่นุชว่าที่พี่นุชโพสต์ว่ามีรายได้ทุก5วันเนี่ยมันคืออะไร มันมีรายได้จริงไหม ทำแล้วมันมีเงินได้เงินจริงไหมก็จะบอกว่ายังไงอะ ได้เงินน่ะมันได้เงินจริงอยู่แล้วจากที่พี่นุชทำใช่ไหมคะก็บางทีเนี่ยตอนเนี้ย ไม่อยากจะโพสต์สลีปอะไรอย่างเงี้ยลงไอ้นี่มาก รายได้นะคะของ KCM รายได้ของบริษัท KCM นะคะ KCM คือบริษัทที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคคำว่าเครือข่ายผู้บริโภคหมายความว่าตัวเราเองซื้อกินซื้อใช้เป็นประจำก็มีรายได้นะคะ สมมุติว่า เราซื้อกินซื้อใช้ ต่อเนื่องเป็นประจำนะ ทุกครั้งที่เราซื้อกินซื้อใช้บริษัทก็จะมีเป็น โบนัสตอบแทนกลับมานะคะแล้วก็เวลาที่เราไปแนะนำผู้คนว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันดีนะ กินแล้วมันดีกับสุขภาพผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยมันดีกับสุขภาพแล้วเขาสนใจเขาสมัครเป็นสมาชิกใช่ไหม เขาสมัครเป็นสมาชิกเรา บริษัทก็ให้โบนัสในการที่เราไปแนะนำสิ่งดีๆให้ผู้คนนะแล้วคนที่เราเนี่ยไป แนะนำเขาซื้อกินซื้อใช้ซ้ำสิ่งที่เขาจะได้ก็คือเขาก็จะได้เงินเป็นโบนัสกลับมาเหมือนเราตัวเราก็จะได้จากการที่เขาซื้อกินซื้อใช้ซ้ำสรุปคือตัวเราซื้อกินซื้อใช้ซ้ำคนที่เราแนะนำซื้อกินซื้อใช้ซ้ำมันจะทำให้เกิดรายได้กลับมากับเราแค่นั้นเองง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าบางคนเนี่ย ไม่ต้องบางคนเมื่อก่อนพี่นุชเองก็ มีความคิดอย่างเงี้ยว่า ไม่เปิดใจเลยอ่ะไม่เอาเลยเพราะว่าไม่ชอบชวนคนไม่ชอบชวนคนไม่ชอบ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องไปหาคนมาต่อเราและเราถึงจะได้เงินอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่เอาเลยแต่เดี๋ยวนี้คือพอเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเฮ้ยพวกของพวกเนี้ยปกติเราก็ซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วไงทำไมเราไม่เลือกที่ มันมีรายได้กลับมาหาเราด้วย อย่างเวลาที่เราไปซื้อ กาแฟตามท้องตลาดใช่ไหม เราต้องกินอยู่แล้วอ่ะเราก็ไปซื้อเขาก็ซื้อเขาซื้อแล้วก็จบกันกำไรก็อยู่ที่เขาแล้วทำไมเราไม่เลือกบริษัทที่ พอเราซื้อกินซื้อใช้แล้วเขามีรายได้กลับมาให้เราด้วย ใช่เพราะว่า ตอนนั้นมุมมองความคิดอ่ะมันยังเหมือนกับว่าการทำขายตรงอ่ะ มันจะต้องแบบ ไปตื้อไปง้อไปขอให้แบบ คนนู้นคนนี้มาเป็นลูกทีมเราเราถึงจะมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยความคิดคือตรงนั้นแต่ณวันนี้เมื่อมาเจอ KCM อ่ะ กลับมีแต่คนเหมือนกับว่าเข้ามาถามเราว่า มีรายได้จริงหรอ กาแฟเนี้ยมันใช้ดีจริงหรอน้ำตบบำรุงรอบดวงตาเนี่ย หยอดแล้วมันปลอดภัยจริงไหมมันดูแลดวงตาได้จริงไหม น้ำมันนวดเนี่ยนวดแล้วหายจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราให้เขาได้ทดลองอ่ะซื้อปีกไปใช้ก่อน ไม่ต้องสมัครคุณยังไม่ต้องสมัครสมาชิกถ้าคุณยังไม่แน่ใจในผลิตภัณฑ์คุณเอา ลองไปใช้ก่อนซื้อปีกไปใช้ก่อนอย่างน้ำมันนวดเนี่ย ก็ซื้อไปสักกระปุกหนึ่งก่อนถ้าคุณใช้แล้วคุณรู้สึกว่ามันโอเคคุณค่อยมาสมัครสมาชิกก็ได้เพราะ เวลาที่คุณสมัครสมาชิกแล้วคุณจะได้ซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาสมาชิกทุกๆครั้งแม้แต่ว่าคุณจะซื้อแค่กล่องเดียวคุณก็จะได้ราคาสมาชิกแล้วไม่ต้องซื้อแบบ ยกโลยกล็อตเหมือนการทำออนไลน์ทั่วไป แล้วก็ ทุกครั้งที่คุณมีการซื้อกินซื้อใช้ซ้ำถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณจะมีรายได้จากการที่คุณซื้อกินซื้อใช้ซ้ำด้วย ก็ถามว่าง่ายไหมมันก็พูดง่ายๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะเท่าที่พี่นุช เขาเรียกว่าอะไร มีลูกทีมมาเนี่ยลูกทีมพี่นุชก็จะได้ข้อมูลจากพี่นุชแบบนี้มันก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้พูดยากอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันดีจริงผลิตภัณฑ์เขาดีจริงพอเขาได้ลองทดลองใช้แล้วอ่ะ เขาก็จะ รู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกประทับใจเขาต้องการที่จะซื้อกินซื้อใช้ต่อเนื่อง การที่จะชวนเขาเป็นสมาชิกมันก็เลยง่าย เพราะว่า สินค้าของบริษัท KCM อ่ะ มันเป็นสินค้าที่ จำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอย่างกาแฟอย่างเงี้ยเราก็ดื่มทุกวันอยู่แล้ว ตัว น้ำตบบำรุงรอบดวงตาเนี่ยเราก็ควรที่จะบำรุงทุกวันอยู่แล้วเนาะดวงตาเราเนาะเป็นอวัยวะที่แบบ โคตรสำคัญน่ะ <laughs> แล้วทุกวันเนี้ย โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเข้ามามีอิทธิพล กับมนุษย์มากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้พวกสมาร์ทโฟนเยอะๆอ่ะแน่นอนว่ามันมีผลกระทบกับจอตาอยู่แล้วตัวพี่นุชเนี่ยเจอมาด้วยตัวเองเลยพูดง่ายๆว่าก่อนที่จะมาเจอน้ำตบบำรุงดวงตาเนี่ย ก่อนที่จะมาเจอน้ำตบบำรุงดวงตาเนี่ยพี่นุชมีปัญหาในเรื่องของ วุ้นในตาเนี่ยเริ่มเสื่อม พอพี่นุชใช้ไปสักระยะหนึ่งอะไอ้ที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่เรา มองไปในระยะไกลอะ มันจะเหมือนกับเป็นจุดๆดำๆเป็นฝ้าเป็นฟางอะ จะอธิบายว่ายังไง คือพูดไม่ถูกอะคือเหมือนตามันเป็นจุดๆอะ เวลาที่เรามองออกไปอย่างเงี้ย นั่นแหละคือหมอบอกว่าอันนี้คือเริ่มวุ้นในตาเสื่อมเพราะว่าพี่นุชขายออนไลน์พี่นุชขายออนไลน์มานานแล้วบอกตรงเลยก็คือใช้สมาร์ทโฟนเยอะค่อนข้างเยอะ ก็เลยกลายเป็นว่า วุ้นในตาเนี่ยมันเริ่มเสื่อมเร็ว พอมาเจอตัวเนี้ย อาการตรงนั้นหายไปไม่ต้องไป เลสิกไม่ต้อง ใช้ เขาเรียกอะไร นั่นแหละไม่ต้องไปเลสิกอ่ะตอนแรกคือหมอบอกว่าต้องทำเลสิก แล้วพี่นุชก็ไม่รู้ว่าไอ้การเลสิกเนี่ยมันเจ็บไหม แต่ที่รู้ๆมันแพง <laughs> มันแพงแน่นอน จ้าเดี๋ยวไปตอบนะจ้า แล้วก็ เวลาที่พี่นุชแต่งหน้าเวลาที่พี่นุชแต่งหน้าใช่ป่ะพี่นุชก็จะชอบ จากความที่เราเนี่ยดูตาพี่นุชเนี่ยพี่นุชจะเป็นคนที่ตาตี่ใช่ป่ะพี่นุชก็จะชอบที่จะ เขียนขอบตาให้ตามันเข้มใช่ป่ะทีนี้เนี่ยพวกเนี้ยมันมีสารเคมีอยู่แล้วอะ เวลาก่อนที่จะนอนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพี่นุชก็คือจะต้อง ใช้ Water Eye เพราะว่า เวลาที่ตื่นนอนมาพี่นุชมีความรู้สึกว่า เวลาที่ไม่ได้หยอด Water Eye นะมีความรู้สึกว่าเหมือนตามันไม่โล่งแต่ทุกวันที่พี่นุชหยอด Water Eye เนี่ยตื่นมา มันจะเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไร ขี้ตา มันจะเหมือนมีขี้ตาออกมานั่นแสดงว่าเหมือนกับว่าเขาช่วยขับให้ไอ้พวกสารเคมีพวกเนี้ยที่พี่นุชต้องใช้ทุกวันเนี่ย มันหลุดออกมา ตอนเช้าตื่นมาตามันก็จะรู้สึกว่าตาโล่งตาสบายแล้วก็เวลาที่พี่นุชใช้สมาร์ทโฟนเยอะๆแล้วมีความรู้สึกว่า ปวดตาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ที่พี่นุชขายครีมตัวเนี้ย มันขายค่อนข้างดีแต่พี่นุชทำเองหมดเลยเมื่อก่อนนี้ก็คือจะจ้างคนแต่ตอนนี้ในช่วงโควิดพี่นุชไม่จ้างใครทำเองหมดเลยตอบแชท แนะนำสินค้า คุยกับลูกค้าก็คือต้องอยู่กับสมาร์ทโฟนตลอดแล้วก็เวลาแพ็คของก็จะต้อง ดูว่าคนเนี้ย ส่งบ้านเลขที่อะไรอะไรคือทำเองหมดเลยปริ้นอะไรต่ออะไรทำเองหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะตาจะต้องอยู่กับจออย่างเงี้ยตลอดเลย ก็ เวลาที่รู้สึกเหมือนกับ ปวดกระบอกตา เขาจะเรียกว่าปวดกระบอกตาหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่นุชรู้สึกว่าเนี่ยเราปวดหรือว่าเหมือนกับบริเวณเนี้ยเหมือนเนื้อมันเกร็งอ่ะพี่นุชก็จะใช้ Water Eye แล้วก็หลับตาไว้สักพักหนึ่งพอลืมตาขึ้นมาเนี่ย โลกมันก็สว่างสดใสเหมือนเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยขาดไม่ได้เลย3อย่างที่พี่นุชจะต้อง ติดบ้านไว้เลยนะก็คือ น้ำมันนวดที่พี่นุชบอกว่าพี่นุชชอบปวดบริเวณนี้เวลาที่กดสิวเยอะๆอ่ะแล้วก็ตัว กาแฟที่พี่นุชต้องกินทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ Water Eye ที่พี่นุชใช้ทุกวันเพื่อเป็นการดูแลถนอมดวงตา และตอนนี้ อีกตัวหนึ่งที่พี่นุชบอกเลยว่าน่าจะต้องติดบ้านไว้ตลอดขาดไม่ได้ นี่ผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของ KCM นะคะก็คือ Pink KCM ตัวนี้จะเป็นเอนไซม์จากพืชที่ช่วย ฟื้นฟูเซลล์บำรุงเซลล์ ดีท็อกของเสียจากร่างกาย ช่วยบำรุงสุขภาพตัวนี้เป็นน้องใหม่ที่พี่นุชน่าจะต้องติดบ้านไว้เลยอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยในเรื่องของโควิดถ้าเราร่างกายแข็งแรงอ่ะพี่นุชเชื่อว่าต่อให้จับพลัดจับผลูไปติดไปสัมผัสกับมันร่างกายพี่นุชก็จะสามารถจัดการกับมันได้ คือพูดง่ายๆว่าเป็นก็เป็นอ่ะเหมือนเป็นหวัดอ่ะ เป็นก็เป็นแต่ยังไงเราก็ไม่ตายก็แค่เหมือนไวรัสตัวหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกาดตกย่อหย่อนไม่ดูแลตัวเองไม่มีการป้องกันไม่ได้นะ สิ่งที่พี่นุชจะมีติดตัวตลอดก็คือตัวนี้ เจลล้างมือแล้วก็ นี่ คล้องคอไว้ตลอดเนี่ยอันนี้ใช้เมื่อวานเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้ว <laughs> ก็จะเปื้อนเครื่องแต่งหน้านิดนึงเนี่ย จะต้องมีไว้ป้องกันตัวเองตลอดนะคะ ไปดีกว่าวันนี้พูดเยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครที่สนใจอยาก แค่ซื้อกินซื้อใช้แค่เราซื้อกินซื้อใช้ ก็มีรายได้กลับมาหาเราแล้วในระยะยาว ผู้คนเขาก็ถ้าความคิดพี่นุชนะเขาก็จะต้องอยากได้อะไรที่มันง่ายแบบนี้แค่การซื้อกินซื้อใช้เราก็มีรายได้แค่แนะนำให้คนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เขามีความต้องการเหมือนเราซื้อกินซื้อใช้เขาก็มีรายได้เราก็มีรายได้แค่นี้เอง วันใดวันหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น ทางเส้นทางเงินกลับมาหาคุณถ้าสนใจตรงนั้นลงทุนง่ายๆแค่ ลองซื้อกินซื้อใช้ลองซื้อไปกินไปใช้แล้วถ้าดีค่อยสมัครสมาชิกนะคะแค่นั้นเองโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ให้รับทรัพย์รับโชคเงินทองตุงกระเป๋าเต็มกระเป๋ากันทุกคนเลยนะ